ไฮไฮสวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตมาทำปิ้งย่างรับทานนิดนึงนะคะ พอดีว่า มีปลาหมึกเนี่ย
ที่บ้านสัก2-3 ชั่วโมงก็ไป
ปลาหมึกก็คือที่เราไปตกมานะคะ แล้วเราก็จะมามันเหลือวันนั้นทำผัดกะเพราไปแล้ว แล้วก็เหลือประมาณ 4-5 ตัวนะคะ ได้มาเยอะมาก จะมาทำปิ้งย่างพอดีเรามีเตาไฟฟ้าเนี่ยค่ะ จะทำย่าง
นี่เดี๋ยวคุณแม่ไปส่งทางบอลคืนแล้ว เดี๋ยวพอหนูเก็บเงินได้เยอะอ่ะ คุณแม่ก็ไม่ต้องทำงานแล้วนะ มาช่วยแม่พัก พักอะไรล่ะ
ปลาหมึกของเรากลับมาทำครัวหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นปลาหมึกย่างนะคะคือแบบ เวลาผ่านไป สักระยะหนึ่งแล้วนะคะปลาหมึกเราก็เริ่มจะ สุกแล้วเช่นกัน ข้างล่างเนี่ยถาดคือเราต้องเอาน้ำใส่ก่อนนะครับเวลาเราจะย่างอะไรเพราะว่าเราจะได้เขาเรียกว่าความระเหยของน้ำอะค่ะมันจะขึ้นมาเป็นไอ เป็นควัน เนี่ยค่ะคือย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจะออกมาลักษณะแบบแห้งๆนิดนึงเราไม่ชอบกินแบบแฉะๆ เดี๋ยวมาหั่น อันนี้มันจะชิ้นใหญ่ไป เนี่ย
งั้นก็มาดูให้จะๆกันไปเลย
ชิ้นประมาณนี้
ว่าใครผิด
พวกมันน่าจะชำนาญการเดินป่ารู้จักการกลบรอยมีคนอยู่ตรงนั้น
ชิ้นนี้มันจะประมาณนี้นะฮะ
แกเตือนว่าไม่ให้เข้าไปในป่าเพราะว่ามันอันตรายแกอาจจะต้องเห็นอะไรแน่ๆ เอาแรงหมดเนี่ยนะสนุกดีเหมือนกันเนาะ
ค่ะนี่ค่ะหลังจากที่หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
Okay.
น้ำจิ้มเขย่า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 นะคะเทราดลงไป
โรงงานที่ไหนอะคะ
โรงงานของคุณพ่อคุณแม่ผมเองครับท่านมาซื้อโรงงานเก่าเพื่อมาปรับปรุงเป็นโรงงานอาหารสัตว์เลยอยากได้คนในพื้นที่มาช่วยทำงานนะครับ
มาค่ะ
คุณหมวดก็รู้นี่คะว่าฉันกับน้องสาวของหมวดไม่ค่อยถูกกัน
อืม
เรื่องนี้เป็นส่วนของบริษัทครับ